เป็นไงครับโอ้โหงานเพลงเพราะมากเลยนะท่านก็คงจะชอบกันนะครับแน่จริงๆแล้ววันนี้นะฮะผมบุกมาแล้วยังไม่มีใครรู้เลยเช้ามืดเลยนะฮะไม่ทราบว่าตื่นกันหรือยังนะครับเดี๋ยวเราบุกไปที่บ้านน้องจ้าชาลีครับแน่มาถึงนครสวรรค์ทีเดียวนะครับศิลปินสาวสวยท่านนี้นะฮะแหมเพลงเขานี่โดนใจหลายท่านหลายคนแต่ยังไม่มีใครเจาะเดี๋ยวจะเจาะถึงบ้านเลยนะครับไปกัน มัมเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพี่นะฮะผมมา จากรายการนะทีมิวสิกนะครับที่ on air อยู่นี่ครับบรรยากาศของบ้านน้องจ้านะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะ ครับวันนี้นะผมได้นั่งแล้วนะ เดินมาตั้งไกลเมื่อยเมื่อยนะฮะเหนื่อยเหนื่อยนะตากแดดตากฝนตากลมอีกต่างหากจริงๆแล้วตากมากๆนะผิวจะไม่สวยจริงๆแล้วผมเป็นคนผิวสวยนะครับคุณแม่จริงๆแล้วเห็นหน้าน่ารักอย่างนี้นะครับนี่ครับคุณแม่ครับคุณแม่น้องจ้านะเห็นแม่น้องจ้ายังปิ้งอยู่เลยนะครับคุณแม่น้องจ้าชลินีชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
ชื่อยานีโพยอด
ยานีโพยอด นะฮะคิดไงชื่อนี้ฮะ
แม่กับพ่อตั้ง
อ๋อ ดีเหมือนกัน นี่นี่นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เราอยู่ที่ไหนฮะที่เนี่ย ที่ไหนฮะ
บึงปะทู
บึงปะทูจังหวัด
นครสวรรค์
นครสวรรค์นะเจ้าเฮ้ยช่วงนี้พูดเหนือไหมเนี่ยไม่พูดใช่ไหม
ไม่เหนือ
ไม่เหนือแต่เหนือ นะเออผมก็เริ่มจะไปแล้ว
ไม่เหนือจะไปเหนือ
เหนือจะไปเหนือแล้วนะนี่มันจะไปไหนกันแน่เนี่ยนะนี่คือบรรยากาศกันเองครับในเขตของบึงปะทูบ้านน้องจ้าชลุนีนะนี่คุณแม่เขานะนะผู้ชมเป็นไงฮะ ยังยังยังสวยอยู่นะฮะไหนยังสวยอยู่เหมือนเดิมวันนี้มาคนเดียวคุณพ่อคุณพ่อน้องจ้าไปไหนเอ่ย
ไปทอดกฐิน
ไปทอดกฐินติดไฟแล้วก็กฐินเจียวไข่ทอด ใช่ไหมฮะไม่ใช่ใช่ไหม
ไปทำบุญที่วัด
อ๋อไปทำบุญผมก็ว่าเออพี่นี่พูดงี้ถูกทำบุญเดี๋ยวทอดกฐินผม แหมกำลังหิวพอดีเลยเดี๋ยวก็ได้กินกันนะ นะครับตัวนี้นี่ครับบรรยากาศแบบสบายๆนะครับตัวนี้เด็กคลามต้อนรับที่อบอุ่นนะฮะทานข้าวแล้วนี่กำลังทานข้าวกันอยู่เลยนี่ น้องจ้าก็อยู่ด้วยนะทานอาหารเป็นเพื่อนนะ อันนี้เป็นคุณบัวนะคุณบัวทานข้าวอยู่นะจากล็อกสะเดวแล้วก็นี่คุณเอ่อเป็นน้าเขานะน้ามาเดินทางไปกรุงเทพจริงๆแล้วไปอยู่กรุงเทพอยู่บ้านนอกไม่มีใครครบแล้วครับ ต้องไปหนีอยู่กรุงเทพนะฮะ นะครับ
อืมข้างไหน
แล้วนี่นี่ถามนิดนึงน้องจ้าเด็กๆนี่เป็นไงบ้างครับตอนเด็กๆเนี่ยซนไหมดื้อไหม
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อเห็นต้นมะพร้าวไม่ปีนขึ้น นะฮะ ไม่ดื้อเลี้ยงง่ายไหม
นะ
ง่ายเนอะอืมบอกตอนนี้ยังเลี้ยงง่ายอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้ก็ดื้อมั่งเหมือนกัน
เหรอโอ้โหดีได้ความลับแล้วครับดื้อเป็นบางครั้งบางครั้งก็ไม่ดื้อแรงยังอ้อนแม่อยู่นะยังอ้อนแม่อยู่นะน้องน้องจ้าอยู่อยู่ที่นี่อยู่กับคุณแม่ทุกวันไหม
อยู่ทุกวัน
อยู่ใช่ไหมยังเรียนหนังสืออยู่ที่นี่
ค่ะ
นะครับอืมนะฮะยังเรียนหนังสืออยู่ที่นี่เลยนะครับนี่ครับเป็นศิลปินในดวงใจของมิรักแฟนเพลงแล้วก็เป็นศิลปินดวงดวงใจหลายๆคนเลยครับเป็นของพี่ป้าน้าอาน้องๆหนูๆนะเขาเรียกว่าศิลปินขึ้นมาเบอร์แรกนะอัลบั้มแรกก็ดังทีเดียวนะครับคงจะรู้จักกันทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกทีเดียวครับ
เจ๊
น้องจ้าชาลินีครับ ครับเป็นไงงานเพลงที่เปิดให้ฟังกับ เอ็ม วี สวยๆนะครับคงจะถูกถูกใจนะครับเรายังอยู่ครับที่นครสวรรค์กับในเขตของตำบลบึงปะทูอยู่ยังอยู่ครอบครัวของน้องจ้าชาลินีอยู่ตอนนี้มาคุยกับคุณยายบ้างที่บอกว่าเลี้ยงน้องจ้ามาตั้งแต่เด็กนะฮะตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆทีเดียวนะฮะว่าจะซนลำบากขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาคุยกับคุณยายดีกว่าสวัสดีครับคุณยาย
อืม
แน่นี่ น่ารักมากเลยนะฮะ วันนี้วันนี้ยังไม่ได้ไปวัดกันนะไปวัดยังเช้านี้
ยังไม่ไป
นี่เช้าเลยนะเรามาแต่เช้าเลย
อ่า
นะฮะมาแต่เช้าเลยนะครับ ยายทานข้าวยังเนี่ย
ผ่านแล้ว
ทานแล้วเอาทำไมไม่เรียกผมด้วย แย่เลยนี่ไม่เรียกกันเลยนะนะฮะคุณยายเป็นคนนครสวรรค์นี่ใช่ไหมฮะ
คนนครสวรรค์
แล้วคิดยังไงมาอยู่นครสวรรค์ฮะถ้าไม่อยู่อำเภออื่นก็มีฮะ
ไม่รู้
เอ้ยถาม
พาอยู่ก็อยู่
เอ๊ะใครคนพามา
พ่อแม่
โอ้คุณพ่อคุณแม่พามานะครับแล้วก็ต้องอยู่ตรงนี้นะฮะปกติอาชีพทั่วไปคุณยายทำอะไรกันอยู่เนี่ย
อ่า อ่า ก็ทำนาทำไร่
ทำนา
อ่า
ทำไร่ไม่ไม่ทำมันนะฮะ
ไม่ท
ช่างมันเลยถ้าไม่ทำมันในเรื่องของมันไม่เกี่ยวกับเรานะ
ำอืม
ได้ข่าวว่าคุณแม่บอกว่าเลี้ยงน้องจ้ามาตั้งแต่เด็กเลย
อ่า
นะเพราะแม่เขาเกลียดเลี้ยงใช่ไหมฮะ เออแม่เกลียดเลี้ยงเขาบอกน้องจ้าดื้อเลยเกลียดเลี้ยงโยนให้ยายเลี้ยงยายก็ต้องเลี้ยงใช่ไหม
อ่า
อืมเป็นไงน้องจ้าตอนเด็กๆเป็นไงครับ
ดีอ่ะมันไม่อ้อน
ไม่อ่อนอืมน้องแง
ได้ ไม่งอแงโตมาก็ไม่ดื้อ
อืมใช้เงินเก่งไหมฮะ
เมื่อก่อนไม่ค่อยใช้เดี๋ยวนี้ใช้เก่ง
ใช้เก่งเราอย่าให้สิครับเราเก็บหมดแล้วไม่ให้แล้วเรา
ก็หาเขาเองแล้วอ่ะ
เหรอโอ้ดีอืมแล้วก็สมัยเด็กๆก็น้องจ้าก็เดินเล่นแถวนี้บรรยากาศแถวนี้อยู่อยู่ตรงนี้ตลอดใช่ไหม
ก่อนอยู่บ้านไหน
ด้านในอื เข้าไปลึกไหม
ไม่
ไม่ลึกนะอืมตอนนี้ก็อยู่ในครอบครัวตรงนี้หมดเลย
อ่า
เนาะอบอุ่นดีนะผมดูดูครอบครัวแล้วอบอุ่นแล้วก็อยู่ในของเขตของเนี้ยดูแล้วมันสบายใจดี
อ่า
นานๆที่จะออกมาในต่างจังหวัดทั้งทีหนึ่ง
อ่า
นะผมเป็นคนกรุงเทพนะดูหน้ารู้กรุงเทพ
อ่า
เทพฮะ
หล่อ
หล่อไหม
อ่า
เห็นไหมผมยังหล่ออยู่นะจะบอกให้
อร่อยจริง
จริงด้วยโอ้โห ไม่เออมันกระเป๋าตังค์พี่มาตั้งร้อยนึง คุณคุณยายแล้วคุณตาผมอ่ะ
ตาสบาย
ตาอยู่บน ไม่ค่อยสบายเดี๋ยวไปคุยกันเอาตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวก็ตามไปคุยว่าคุณตาเป็นไงบ้างคุณตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่
อ่า หกสิบสองหกสิบสาม
หกสิบสองหกสิบสามนะเราไม่ได้ใบหวยนะครับเป็นอายุนะเดี๋ยวคิดว่าจะใบหวยนะไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อกันนะครับ
สองหกสิบสามย่าง
แล้วทุกวันนี้ยังยังใช้อาชีพเอ่อทำนาทำไร่ทำหรือให้คนอื่นทำ
อะไรทำ
ให้ลูกหลานทำนะเนาะ
ยายไม่ทำมาสิบกว่าปี
ครับมีมีเยอะไหมฮะพวกนาพวกที่ทำอยู่เนี่ย
สามสิบกว่าไร่
สามสิบกว่าไร่ อืมก็พอได้เนาะได้ใช้แล้วก็ได้ทานข้าวกันได้
อ่า
นะครับ ตอนนี้ทุกวันนี้น้องต้าอยู่ที่นี่ก็ยังยังใช้ชีวิตประจำวันอยู่ที่นี่ไปโรงเรียนเหมือนเดิม
อ่า
นะฮะกับกับแตกต่างกับศิลปินที่เป็นเป็นคนชาวบ้านธรรมดาที่ทั่วไปฮะแล้วมาเป็นศิลปินนี่ ยายแบบอุ้ยหลานฉันอะไรเงี้ยมีมีไหมฮะมีคนทักมีคนถามถึงว่าเออเป็นยังไงเนี่ยมีไหมฮะ
มีมีเยอะ
ว่าไงว่าไงเขาว่าไงบ้าง
ก็ว่าภูมิใจแทน
อืม
หลานได้ดี
อืมอืมก็ก็ดีเขาก็ดีใจด้วยนะนะอันนี้เขาชมนะที่เขาด่ามีไหมฮะ ไม่มีนะ
ไม่มี ที่ก็ด่าไม่มี
<laughs> คุยแบบสนุกสนุกนะในครอบครัวของ
ยาย
น้องจ้าชลินีนะแบบบรรยากาศสบายๆตรงนี้เลยนั่งคุยกันหน้าบ้านเลยนะสบายๆน่ารักมากเลยครอบครัวนี้นะผมต้องฝากท้องกับอาหารตรงนี้นะ กำลังจะหิวแล้วเดี๋ยวไปฟังงานเพลงกันก่อนดี ครับนะงานเพลงเพราะๆจะมีสวยๆด้วยนะครับตรงนี้ก็คงจะได้ฟังกันไปแล้วนะครับยังอยู่ที่เดิมยังไม่ไปไหนนะครับเรายังอยู่กับน้องจ้าชนีอยู่นะครับเพราะไล่เราก็ไม่ไปเพราะเรายึดหมดแล้วที่นี่ <laughs> เราอยู่ที่บ้านนี่แหละนะครับเราจะไม่ไปไหนเลยนะครับขอบคุณนันดาเรคคอร์ดด้วยครับที่เอื้อเฟื้อให้การถ่ายทำตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กับคุณบ้านน้องจ้าชลินีนะฮะบ้านน้องจ้าก็จะมีมีรูปน้องจ้าติดอยู่นะฮะ
มีค่ะ
อืมมีมีหลายรูปทีเดียวมีมีรูปตอนเด็กไหมเนี่ยฮะ มีฮะหรือไม่มี
ข้างนอกข้างนอกไม่มีค่ะ
เดี๋ยวมีอยู่ข้างในนะฮะอืมเดี๋ยวจะพาไปชมตอนเด็กๆว่าดื้อขนาดไหนนะเดี๋ยวเราต้อง จากลากันดีกว่านะฮะกับ
ค่ะ
นะท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านนะครับ เดี๋ยวเราสองคนนะฮะต้องลำลากันแล้วล่ะนะครับ โอกาสหน้านะจะพาไปพบกับคนบันเทิงนะครับ ว่าจะเป็นใครติดตามกันครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ